พื้นที่ใช้สอยของบ้านหลังเนี้ย1,067 ตารางเมตร 1,067 ตารางเมตร
เธอดูสิ
แล้วก็ถ้าเกิดอันนี้นะครับทะเลาะกันนะฮะก็ขังไว้เลยนะฮะทีวี
High ceiling สูงมาก อยากได้ห้องนี้ในบ้านเราอะที่เรา
เธอมันไม่มีที่แล้ว
อ๋อโอเค โอโม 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 ข้างๆ garden ด้านขวาสระว่ายน้ำทุกคนนะ
ก็เป็นส่วน เบฟห้องน้ำ What the hell? Oh my God. Oh my God.
อยากได้ไปเลยดิสวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง ลิลลี่ภัณฑิลา Official
สำเนียงเป็นไรอ่ะ
วันนี้เรามากันแปลกใหม่เพราะเรามากับที่ยักษ์ยา
ที่อะไรนะ
ที่ยักษ์ยา
โอเคเจ้าแม่ยอยักษ์
จะบอกว่าวันนี้แปลกใหม่มาก มันใหญ่เกินไปมันแบบเราดูตัวเล็กตัวน้อยไปเลยที่รัก
ใช่บอกงี้ว่าเรากลับมาที่เนี่ยบ่อยมาก
บ่อยมากเราสะดุดตั้งแต่เราเข้ามาในหมู่บ้านเขาเลย
ใช่เพราะว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญสำหรับเราด้วยคือการหาเพื่อนบ้านที่ดีแล้วเราพอเราเข้ามาตรงเนี้ยเราเลยรู้สึกว่าเฮ้ยที่นี่นะวันหนึ่งนะเราต้องเจอเพื่อนบ้านดีๆแน่ๆ
ใช่ถูกต้องตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะ
ตอนนี้อยู่ที่พฤกษ์ภิรมย์ราชพฤกษ์ตัดใหม่นะครับ
เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูบ้าน type 6 type ที่สูงที่สุด type เธอเอาตรงเข้ามาแล้วแบบคนลงขี้ปวดขี้
อลังมาก ฮะเป็นอะไรอ่ะไม่เราต้องชงก่อนเว้ยเวลาเล่นมุกอย่างเงี้ยเราต้องบอกเธอจะมาเล่นเองไม่ได้คือเวลาเธอบอกปวดขี้เราต้องบอกว่าอุ้ยอะไรตื่นเต้นแล้วเปล่าปวดขี้อันนี้เล่นเองไม่ได้
ไม่ใช่ อ๋อเหรอ ปวดขี้อ๋อเหรอขอโทษ มือใหม่อ่ะ
เข้าใจเข้าใจแต่ว่าต้องบอกว่าสไตล์บ้านในนี้นะครับนีโอคลาสสิก
มือใหม่หัดเล่น ถูกต้อง
พื้นที่ใช้สอยของบ้านหลังเนี้ย1,067 ตารางเมตร 1,067 ตารางเมตร
ก็ไร่นึงน่ะ
อันนั้นน่ะพื้นที่ของทั้งหมดของตรงนี้นะคือ1ไร่พื้นที่ใช้สอยอ่ะคือบ้านอ่ะตัวบ้านอ่ะ1,067 ตารางเมตร
เราอยู่ที่สวนของเขาแต่เราจะเข้าไปดูในบ้าน
Grand Entrance ตรงนี้คือ Grand Entrance คือทางเข้าใหญ่ของบ้าน
ไป ดูตื่นเต้นเนาะเดี๋ยว
นี่คือ Grand Entrance
กลิ่นไม้สัก
อ๋อโทษทีแล้วตดอ๋อโทษทีแล้วตด
เอ้ยไม่ใช่กลิ่นไม้สักเธอเขาใช้ไม้สักเธอดูสิเข้าแล้วอ่ะ
นี่ สมมติเป็นบ้านตัวเองเป็นบ้านตัวเอง
สมมติเป็นบ้านตัวเอง
บ้านตัวเองเธอเปิดเลยค่ะ Ladies first
บ๊ายบาย
อ้าวให้กูด้วยสิเฮ้ยฮัลโหลมาจ้า Grand Entrance ครับ
เข้ามาฝั่งซ้ายมือจะเป็น living room และมองขึ้นไปข้างบนมันจะเป็น double volume
อะไรนะ
double volume
โอ้โหสำเนียง
เพดานสูงมากคือบ้านมันรู้สึกว่าแบบบ้านดูมีความแบบหรูหราหมาเห่าอ่ะเธอเข้าใจปะ
ใช่คือต้องบอกว่าสโลแกน the proudest haute life นี่
The brother
ต้องสำเนียงฝรั่งเศสด้วยนะ the proudest haute life ข้างล่างเนี่ยจะมีหลายส่วนมากห้องนั่งเล่นพื้นที่กินข้าว
อันนี้มันเหมือนแบบคน
ก็รับแขก
เรามาเราต้อนรับแขกอะ
เป็นห้องรับแขกอ่ะสมมุติไปนั่ง
<laughs>
มีแขกเข้ามา
โอ้ยสวัสดีจ้าเชิญจ้า
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
จิบชาก่อนจ้า
อ๋อ
มีมะกะฮอด้วยค่ะมะกะฮอ
มีอะไรนะ โอ้นี่แฟนฝรั่งเศสสำเนียงนี้ไม่ได้เลยนะมาการู
มะกะฮอ
มาการู
มะกะฮอ
มาการูโฮโฮ
ไม่ใช่
เฉียบฝั่งนี้ก็จะมีครัวต้องบอกว่ามี2ครัวครับครัวแรกคือครัวฝรั่งปกติเลยครัวฝรั่ง
open bar อะไรอย่างงี้
open แบบ open kitchen หน่อย
open kitchen
ซึ่งอาจจะแบบไม่ได้ทำอะไรที่เป็นแบบผัดอะไรเยอะก็ข้างหลังก็จะเป็นห้องครัวไทยตามสไตล์ก็คือผัดอะไรที่อาหารไทยหน่อย
มีกลิ่นสมตรงปลาลงปลาร้าอะไรอย่างเงี้ย
อะไรก็แล้วแต่ ปลาร้าแต่ไปกินห้องตรงนู้นนะแตกต่างกันยังไงวะแตกต่างกันยังไงวะทำตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวดิเธอ
ไปต่ออ่ะอันนี้คืออะไรอ๋อนี่ ใส่รองเท้าได้200คู่ดูสิ
แล้วก็ถ้าเกิดอันนี้นะครับทะเลาะกันนะฮะก็ขังไว้เลยนะฮะหมายถึงว่าจริงๆแล้วอ่ะถ้าผมทะเลาะกับลี่จะเป็นภาพผมอะอยู่ในนี้ไม่ใช่ลี่อยู่ในนี้นะสมมุติเราจะออกไปข้างนอกไปงานหรูหราดี ดี
แล้วก็พร้อมออกเลยแล้วเราก็ออกไปได้เลยนี่ออกทางนี้ได้เลยเรียกว่าส่วนใหญ่แล้วว่าทุกคนที่มีบ้านอ่ะเขาชอบเข้าออกประตูนี้เว้ยเพราะมันสะดวกสบายใช่
ใช่เพราะมันสะดวก บ้านหลังนี้นะครับมีห้องนอนทั้งหมด5ห้องนอนข้างบน4ข้างล่าง1บ้านของทางพฤกษ์ภิรมย์เขาจะดีไซน์ให้ห้องข้างล่างเป็นห้องที่ผู้ใหญ่อยู่ผู้ใหญ่บางทีอายุเยอะอย่างเงี้ยครับก็จะได้ไม่ต้องเดินขึ้นเดินลงเพราะว่าเนี่ยเขาดีไซน์ไว้หมดเลยนะห้องน้ำเป็นแบบไล่ระดับมาเพื่อที่จะได้แบบ
ก็คือจะได้ไม่สะดุด
มีแบบ
ที่จับ
ที่จะเพื่อแบบจะขึ้นจะนั่ง
และอันนี้เหมือนเป็นไอ้มันมี
ก็ เป็นปุ่ม emergency
อ๋อ
เป็นปุ่ม emergency 2อัน
เฮ้ยดีมากอันนี้คือดีมากเวลาที่แบบว่าผู้สูงอายุมาอยู่ถ้าเกิดเขาแบบเผลอล้มอุบัติเหตุอะไรเงี้ยกดตรงนี้
accident หรืออะไร หรือต้องการความช่วยเหลือ
ใช่กดตรงนี้แล้วคือมีคนมาช่วยเราทันทีเลยเพราะสัญญาณมันส่งไปถึง
มันได้ยินทั้งบ้านเลยค่ะ อ๋อที่นี่อย่าลืมบอกว่ามีห้องแม่บ้าน2ห้อง
ที่มีห้องมา2ห้องก็นอน
ใช่หลังนี้นะไซส์นี้
แต่จริงๆ2ห้องก็นอนได้4คนปะวะ
ก็แล้วแต่แม่บ้านก็แล้วแต
ห้องละ2 คนอะไรอย่างเงี้ย
่
คือเวลาคนที่เข้ามาอยู่เนี่ยเขาก็สามารถ decorate หรือว่าเปลี่ยน interior ของเขาเองได้เปลี่ยนการออกแบบเองได้
ใช่ใช่แน่นอนอันนี้คือเขาทำให้เห็นเฉย
พอเราไม่เห็นเฉยๆว่าที่บ้านเนี้ยมันสามารถทำอะไรได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยด้วยความที่บ้านมันกว้างมากมันสามารถ
ๆนั่ง โอ้
decorate อะไรตามใจฉันได้หมดเลย
แต่ที่ผมชอบมากเกี่ยวกับหลังนี้เลยนะ
คือ
เดี๋ยวจะพาไปดูตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่านั่ง
ไป ง่ายๆตรงนี้นะอยากจะดูลูกหลานเหลนหลนว่ายน้ำก็ได้ไหมล่ะนี่ไงมุมเป็นวิวแม่น้ำอุ้ยสวยว่ะ
เพราะว่าตรงนี้คือ เราถึงบอกไงเมื่อกี้พอเราเดินเข้ามาเราบอกเบฟทำสระว่ายน้ำกันไหมชวนฝั่งนู้นมาด้วยเลยบอกพี่ครับมากระโดดน้ำกันแต่ว่าเขาบอกว่าไม่เป็นไรกูก็มีสระน้ำเหมือนกันฝั่งนู้นอ่ะ
อันนี้ก็อาจจะเป็นมินิบาร์เล็กๆแต่สิ่งที่ peak ไปกว่านั้นและคุณชินชอบมากคือ
คือทีวี
High ceiling สูงมากมันคือ home theater mini home theater
ทำเป็น home theater ได้สบายมาก
อยากได้ห้องนี้ในบ้านเราอะที่เรา
เธอมันไม่มีที่แล้ว
อ๋อโอเคสมมติว่าอันนี้เป็นทีวี
โปรเจคเตอร์ก็ได้
อะไรใดๆได้หมดเลยแล้วเราก็ built-in พวกเครื่องเสียงได้เหมือนกัน
เป็น Atmos High Ceiling ห้องต่อไปห้องนี้ผมรักห้องต่อไปลี่จะรัก
อะไรอ่ะเนี่ย
สไลด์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 นะอย่าโป๊ะนะ
โอโม โอโม เฮ้ยโอโม มันคือ glass house
มันคือ glass house เธอ
มันคือสามารถทำเป็นห้อง content ได้เลยเปิดได้ด้วยเอามาดูซิโอ้โม ที่รักเราเอานี้ได้ไหมเราเอานี้ได้ไหม
เธอมันไม่มีที่แล้ว
โอ้ยจริงเหรออุ้ย
เจ็บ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 
อ๋อขอโทษ ข้างๆ garden ด้านขวาสระว่ายน้ำ
ก็เป็นสวน
เออดีมากอันนี้คือหมดยังไปห้องหนึ่งชั้นหนึ่ง
ชั้นหนึ่งหมดแล้ว
ยังไม่หมดเธอเปิดไปยังเจอโซนเอานอนได้อีก
บ้านหลังนี้อะเนาะ
อันนี้เปิดได้ด้วยเหรอ
ได้สิครับเธอทำบาร์บีคิว
เธอ เอาอย่างนี้เลยนะเอาอย่างนี้เลยนะว่ายน้ำเสร็จมากินปิ้งย่างบาร์บีคิวต่อตรงนี้กลางแดดและยิ่งหน้าหนาวเขาใหญ่ที่รัก
แป๊บนึงนะปทุม
อ๋อโอเค
หน้าหนาวไม่มี
ตามน้ำหน่อย
feel
feel หน่อย
อุ้ยแต่ garden สวยนะเนี่ยอุ้ยใหญ่นะเนี่ยเธอสวนด้านข้างเป็นที่เล่นสำหรับลูกเล่นอะไรได้หมดเลยตรงเนี้ย
ใช่เนี่ยคนที่มีลูกอะไรเงี้ยสามารถซื้อสลงดงสไลเดอร์สลงดงสไลเดอร์เนี่ยตรงหัวมุมนี้ได้เลยชั้นหนึ่งก็ประมาณนี้หมดไปชั้นสอง
สไลเดอร์ ได้ หมด
อันนี้คือห้องทำงานหรือเปล่าหรือว่า
เธออยากจะทำเป็นห้องอะไรก็ทำไปเถอะเฮ้ยห้อง
อ่ะไม่ไปห้องนี้ก่อนไหมมุมสุด
โอเค อันนี้เป็น guest room ให้มาดู guest room ก่อน
ห้องลูกชาย
อ๋อ เพราะมันมี4ห้องนอน
เฮ้ยเธอ เขาทำแบบนี้เลยเหรอวะ
อันนี้เป็นห้องลูกแต่เป็นลูกชาย
ไอ้นั่งได้ปะวะนั่งได้เฮ้ย
นั่งได้ดิเพราะตัวแค่นี้นั่งที่ไหนก็ได้
นั่งในใจเธอนั่งในใจเธอ โอ้แล้วมี balcony ด้วย
แป๊บนึงนะ
balcony สามารถเติมเก้าอี้ได้นะเออก็นั่งชิวๆ
นั่งอ่านหนังสืออย่างเงี้ย
ไม่เธอไม่เคยเห็นโรงแรมที่เขามีเอาเก้าอี้ไป balcony เหรอ
โอ้แดดดีดีกว่านรกนิดเดียวนิดเดียวเลยนี่ห้องน้ำนี่ห้องน้ำ
เอออันนี้ห้องน้ำเก๋ๆ
มีแบบ open shower ข้างนอก
มี open shower ข้างนอกด้วยเลิศ
ด้วย เธออยากเปลี่ยนบรรยากาศในการอาบน้ำ
อันนี้ห้องลูกสาวที่รัก
Oh my god
พี่น้องอยู่ด้วยกั นโอ้ยน่ารักมาก
แต่ผู้หญิงก็มีแบบว่าเนี่ยเป็นตู้เสื้อผ้าสองฝั่งเฮ้ยดีอ่ะมี walk in closet แบบเล็ก
แต่อันเนี้ยที่เรียกว่าผู้หญิงเนี่ยชอบเยอะแบบว่ากลับเข้ามาในห้องปุ๊บก็อ่ะนั่ง
ๆอยู่กับเพื่อนอยู่กับเพื่อน
แบบมือไว้ยังไงแกจริงมือไว้ยังไงแกจริงปะแกอู้
นั่งคุยกันอย่าง
อะไรแบบนี้นั่งมองมากับเพื่อนได้
นี้
ใช่ไหมล่ะ
เอาอดีตตัวเองมาพูดล้วนๆเลยล้วนๆเลย
คืนนี้เราจะหนีพ่อแม่เที่ยวไปไหนแก
เนี่ยอดีตตัวเองล้วนๆเลย
มึงมีระเบียงหนูกูพาปีนมึง
ทำไมถึงรู้พวกเนี้ย
ไม่รู้เนี่ย
เคยเท้าเคยเท้า ไม่ใช่ล้อเล่น
นี่คือสิ่งที่ไม่ควรทำ
แต่ถ้ามึงอยากดูทริคก็ DM มาเฮ้ยไม่ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวอะไรวะอันนี้ห้อง guest room แต่ว่าเขาทำเป็นแบบตอนนี้เขาดีไซน์ไว้เฉยๆ
เป็นห้องลูก
เผื่อมี3 คน
เผื่อบ้านนี้เขา
เผื่อมี3 คนเผื่อ
ที่นี่มีกี่คน
มีเด็กเล็กเฮ้ยเอาถามว่าเรามีกี่คนดีที่รัก
ทีมฟุตบอลไหม basic ครับก็มีห้องน้ำส่วนตัว
sizing เหมาะกับห้อง guest room เพราะมันไม่ได้ใหญ่มากอะไรอย่างเงี้ย
เรารู้สึกว่ามันก็เหมาะสำหรับ guest room แต่จริงๆมันก็เป็นบ้านที่ครอบครัวเยอะไง
เออใช่ใช่ใช่
อยู่กันหลายคนได้ นี่ก็จะเป็นแบบพื้นที่
ตรงกลางคืออะไรก่อนเอาตรงว่าที่มันเหลือเฟือมากทำอะไรก็ได้อะ
เอาจริงๆเป็นแบบเอาโซฟาอย่างนี้แล้วก็มีทีวีแล้วก็ดูก็ได้ก็เป็นแบบเหมือนแบบ
อันนี้คือสิ่งที่พี่ชินชอบมาก
นี่ก็อย่างที่บอกกัน
นี่ไง
double volume ยังไงรับแขกเดี๋ยวเราเดินลงไปนี่มานี่
ไม่ต้อง
อยู่ตรงนี้
สวัสดี
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โห
อ้าวเฮ้ยสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า นั่งรอก่อนได้เลยนะโอเคเดี๋ยวเราขอ
โอเคโอเคขอบคุณครับ
shower แป๊บนึง
โอเคอะไรนะ
shower โอเค
โอเค ตัว R ดีจังเลย
yeah ตรงเนี้ยคือพื้นที่มันกว้างมาก มันสามารถทำเป็นแบบมินิฟิตเนสของเราก็ได้ แค่มีลู่วิ่งหรือว่าอาจจะมี
ใช่
weight ตรงนี้นิดหน่อยอะไรเงี้ยใครที่อยากจะสร้างอะไรก็สร้างได้เลย
อ่า
อ่ะไป
อ่ะมา
master bedroom โอ้โห ทุกคนนะ
เบฟห้องน้ำ What the hell?
Oh my god, that's what I want, exactly like this. Master ไม่เหรอมึง วันนี้ใส่เสื้ออะไรไปดีอ่ะ
ฮะ
เอ้ยเดี๋ยววันนี้ใส่กำไลBulgari ดีกว่า Bulgari โอ้ยมีให้เลือกเยอะเลยอ่ะ
อะไรนะ
ไม่ไม่พูดเลย
มันไม่ใช่ที่ของผม
เธอเอาตรงว่าถ้าเราได้ห้องน้ำอย่างนี้จริงๆอ่ะฉันว่าเธอไม่ออกจากห้องน้ำ
Oh my
ไปดูสักหน่อยห้องน้ำ
ไปดู
Oh my god.
โอ้ว้าว
Oh my god.
แล้วห้องนอกคืออะไรวะอ๋อ outdoor มันเป็นห้องที่อาบน้ำข้างนอก อยากได้ไปเลยดิ
พูดต่อเหอะเราไม่มีอะไรจะพูดจริงๆแล้วอะเธอไอ้ที่เปิดอันนี้อยู่ไหนอะอ๋อเป็นรูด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  Oh my god.
โอ้ my god
โอ้มันคือแบบ นอนดูดวงดาว ในจากุซี่ Oh wow, this is oh wow. เออมันดีมากเลยอะเธออยากไปไหนก็ไปเลยนะตอนนี้เราขออยู่ตรงนี้เลยได้ปะ
ใช่เอาทุกคนเอาพูดตรงนะพี่ชินเป็นคนที่ชอบห้องน้ำใหญ่และชอบห้องน้ำกว้างพี่ชินชอบมากชอบแช่น้ำชอบแช่
นี่เป็นที่ที่กูนั่งสมาธิได้ทั้งวันเลยอะดีมากเลยอะ Oh my god.
นี่แหละนี่คือชั้นสองนะ
นี่คือ master bedroom
แล้วไม่จบแค่นี้เหรอเอาไปห้องไหนอีกไปค่ะ
เพราะว่าข้างนอกมี balcony ด้วย ตรงนี้คือเป็น jacuzzi glass house นะครับ ที่เรานอนมองดาวได้ เราโชคดีนะ เราได้อยู่ที่นี่เธอเรามาจิบชากันไหมตอนเช้า
มาจิบชาแล้วก็คุยกับลูกหลานเหลนหลงของเราตรงนี้เป็นยังไงบ้างลูกฮะเย้ตรงเนี้ยมุมเนี้ยลี่ชอบมันดู European อะที่เราไปเลยเหรอ
ตั้งแต่เห็นจูซี่ก็ไม่พูดอะไรเลย
ไม่คืออย่างหนึ่งที่อันนี้เลยนะ โอเค แน่นอนมันคือใหญ่ haute couture มันคือ
อลังการ
the proudest haute life มันคือความแบบไอ้นี่ก็จริงแต่สิ่งหนึ่งที่รู้สึกเลยนะ feel มันอะมันทำให้เรารู้สึก relax สังเกตไหมสิ่งหนึ่งไม่ได้ยินอะไรเลย แน่นอนเราทำงานกันเหนื่อย เราทำงานกันหลาย ๆ อย่าง แต่พอมาอยู่ตรงเนี้ยมันปล่อยวางทุกอย่างนะ เรารู้สึกว่าสิ่งหนึ่งที่ได้เลยตรงนี้คือความแบบ
ความสงบเหมือนที่ลี่บอกพี่ชิวว่าพอเราเข้ามาในโครงการนี้มันทัชเรามาก
เธอบอกว่าสิ่งหนึ่งที่เธอชอบมากเลยคือสีของบ้านและสี
ๆ มันเป็นไปทางเดียวกันหมดเลยใช่
ก็แน่นอนครับ สไตล์นีโอคลาสสิกอย่างที่บอกไปตั้งแต่แรกพฤกษ์ภิรมย์ราชพฤกษ์ตัดใหม่ให้ความนีโอคลาสสิก
แต่ที่นี่เขาไม่ได้มีดีแค่บ้านแต่หลังของเขาดีนะสโมสรของเขาก็ดีมากๆเหมือนกัน
แล้วสิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกว่าต้องมากับหมู่บ้านความปลอดภัย
ใช่
ต้องบอกว่า Security ที่นี่ค่อนข้างที่จะแน่นมาก
แน่นเวอร์
ข้างหน้าจะมีกล้องแล้วส่งตรงมาถึงบ้านหลังนั้นๆเลย เช่นสมมุติเพื่อนมาเขาจะเปิดหน้าจอให้เราเห็นว่าใช่เพื่อนคุณไหม
ว่าใครมา
แล้วคุณถึงบอกว่า yes or no
yes or no
ไม่งั้นไม่เข้ามาไม่ได้มั่วซั่วเข้ามาไม่ได้
ไม่งั้นไม่ให้เข้าใช่
ที่เราไปโอนไปเบิกตังค์มาดิ เดี๋ยวเราเอาบัญชีเราให้ไปเบิกตังค์
เอ้ยรู้ วยรวย
และแน่นอนครับโอ้โหต้องบอกว่าดีไซน์พวกนี้แล้วแต่เรา
แล้วแต่เราจะมีก็ได้ไม่มีก็ได้เขาแค่ให้ดูพื้นที่ใช่
ให้ดูพื้นที่ก่อน ใช่ให้ดูพื้นที่ก็คือแบบอลังมาก
เฉยๆ ลืมบอกสโมสรเขามีห้องประชุมห้องโยคะห้องฟิตเนสสระว่ายน้ำคือคุณ
ห้องอาบน้ำ
ใช่คือคุณไม่ต้องไปสมัครฟิตเนสที่อื่นนะเพราะที่นี่มีครบทุกอย่างหมดแล้วตอนแรกที่รีบมาดูบ้านที่นี่ใช่ไหมคือเขาจะพามาที่สโมสรก่อนแล้วเรียกขึ้นมาดูชั้น2มันแบบเพิ่มความมั่นใจให้เราว่าฉันอยากได้บ้านที่นี่สนามเทนนิสสนามบอลสนามบาสฟิตเนสห้องโยคะห้องประชุมที่นี่มันครบวงจรอะ
เหลืออะไรอีกไหมครับตอนนี้
ไม่เหลือแล้วนะ
ข้างบนเราไม่เหลือแล้วนะ
สภาพกูก็ไม่เหลือแล้วอยากได้มากเลยที่เนี่ยบ้าบอจริงเชียวเลยอ่ะสรุปนะครับ
ค่ะ
อันนี้เป็น type 6หมู่บ้านพฤกษ์ภิรมย์ราชพฤกษ์ตัดใหม่ซึ่งอันนี้เป็น type ที่ใหญ่ที่สุดก็แล้วแต่ความเหมาะสมของแต่ละครอบครัว
หรือว่าใครชอบบ้านแบบไหนใครชอบ sizing แบบไหนก็มาดูกันได้เลย
ใช่ ใช่คือเวลาเราจะเลือกที่อยู่ผมว่ามันเป็นการลงทุนที่สำคัญเพราะว่าเราไม่ได้แค่ลงทุนกับบ้านแล้วแต่เรากำลังลงทุนกับชีวิต
ต้องมากๆ แล้วก็เพื่อนบ้านเฮ้ย
ใช่
เรียกขอพูดเรื่องนี้เพื่อนบ้านสำคัญมากเลยนะเว้ยการให้เรามี neighbor ที่ดีอ่ะมันเพิ่มความปลอดภัยให้เราด้วยเพราะว่าอย่างเช่นสมมติว่าเราอยากจะฝากหมาฝากแมวฝากลูกอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรารู้ว่า neighbor ของเราดีอ่ะเราสามารถฝากกับเขาได้สบายใจ
สบายใจ อีกอย่างนึงที่ลืมพูดคือหลังนี้นะที่จอดรถ7คันเด้อ
7 คันแต่เอาตรงนะ7
7คัน
คันเรียกว่า max สุดก็9เว้ยมันสามารถซ้อนคันได้ไง
อ๋อใช่ใช่ใช่ก็ต้องบอกว่าทำเลก็ดีเพราะว่าติดถนนใหญ่เลย
คือหลายคนอะเวลาคลิปนี้ออกไปอะรีว่าทุกคนก็จะคิดว่าเฮ้ยทำไมเราอวยโครงการนี้จังเลยแต่เราพูดตรงๆคือเราไม่ได้อวยเราเห็นมาทุกอย่างทุกมุมของที่นี่แล้วพอถ้าบอกไม่ดีจริงๆอะเราก็คงไม่ได้เป็น
ไม่เลือก
เราคงไม่เลือกที่นี่
ก็อย่างที่บอกฮะอยากให้มาดูครับเดินทางง่ายมากครับก็คือเส้น346ตรงมาถ้าใครมาจากเส้นราชพฤกษ์ก็คือตรงมาเสร็จปุ๊บยูเทิร์นจะเห็นเลยหมู่บ้านด้านขวาถ้าใครที่ชอบสไตล์แบบเราใครที่ชอบความเงียบใครที่ชอบความนีโอคลาสสิกที่เนี่ยเหมาะ
ใช่ ตอบโจทย์มาเป็นเพื่อนบ้านเรากันเยอะๆนะจ๊ะ
ใช
มา say hi กันได้นะถ้าเห็นนะ
่ จริง
อ่ะ anyway นะขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะที่เข้ามาดูคลิปของเราฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องลีด้วยนะคะ
นะจ๊ะ
นี่นะ
อ๋อถ้าสปอนเซอร์อยากเข้านะครับเข้าได้นะครับที่บ้านนะฮะ
เข้าได้เลยนะคะที่บ้านนะเข้าได้รัวๆเลยนะคะ
เพราะว่าบ้านเราต้องบอกว่าไม่ได้ใหญ่โตแบบนี้ แต่ต้องบอกว่าข้างในนี่โอ๊ตกูจูเหมือนกัน
สวยมาก เลิศเวอร์นั่นแหละค่ะฝากไว้นะคะสวัสดีค่ะ